นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรม ญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่บุญ กุศลทุกชีวิต จริงๆบุญเนี่ยแปลว่าการชำระกิเลส กุศลเนี่ยแปลว่าการทำคุณงามความดี อ่ะ ก็รู้สึกหลายท่านมากันอย่างคับคั่งทั้งที่เราเริ่มเปิดเวทีไม่นานนัก ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง เมื่อกี้มีท่านผู้หนึ่ง จะไปขอหนังสือจากอาตมา โยมตั้งใจโยมเคยแจ้งความจำนงไว้แต่ไม่ได้บอกวันมารับ อาตมากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ก็อ้าวโยมมาในวันที่อาตมาไม่ได้กำหนดไว้ ก็เลย บอกว่าเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน จริงๆเวลานัดหมายอะไรเนี่ยต้องกำหนดวันให้ชัดเจนนะโยมเนาะ อาตมาจะได้กำหนดทิศทางได้อย่างถูกต้องเอาเถอะ การที่โยมมาร่วมชุมนุมอยู่ณเวทีคปท.เนี่ย ถือว่าโยมเป็นคนมีใจบุญแล้วอะ แค่ไม่เสียเงินเนี่ยแค่เสียเวลา มาร่วมชุมนุมก็ถือว่าเป็นบุญกุศลยิ่งแล้วอะและยิ่งถ้าใช้จ่ายเงิน เพื่อการสนับสนุนค่าน้ำมันปั่นไฟนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น อาตมาเห็นด้วยกับการทำบุญกับ เวทีคปท.เนี่ยเป็นอย่างมากทีเดียวอะเพราะว่า อาตมาชื่นชอบความตั้งใจต่อสู้และสู้ต่อของเวทีนี้ อาตมาเห็นว่า จริงๆเวทีนี้เป็นเวทีของคนจนๆนะ คนจนๆมาร่วมแรงร่วมกายร่วมใจกันเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะ เริ่มตั้งแต่คุณตั้มพิชิตตามที่ คุณเนตรได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นคนหนุ่มที่เติบโตมากับการต่อสู้เพื่อความถูกต้องชอบธรรมในทางการเมืองนั่นแหละ และเขาก็เป็นคนแรกๆในการออกมาประกาศทวงคืนความยุติธรรม เมื่อสักประมาณปี2ปีล่วงมาแล้วเนาะ นั่นแหละเขาก็เรียกว่า โดยปกติตนเองเนี่ยมีแต่เสียกับเสียในแง่ของ ฐานะการเงิน ครอบครัวเนี่ย เคยอุ้มลูกมาลูก7 ขวบอาตมาพบปะเจอโอ้เด็กชายคนนี้เนี่ย น่าจะเติบโตไปเป็นคนดีของบ้านเมืองเนาะ อาจจะเป็นบุญกุศลของ พ่อที่ทุ่มเทเสียสละเวลาแรงกายแรงใจมาเพื่อ เป็นผู้ก่อตั้งและประคับประคองเวทีคปท.เนี่ย ว่างๆเขาก็อุ้มลูกมาเคยเจอ ลูกผมหยิกน่ารักเชียวเป็นเด็กชาย ก็ได้มีโอกาสทักทายโอภาปราศัยบ้างเล็กน้อยอาตมาจะเห็นด้วยนะว่าพ่ออุ้มลูกเนี่ยจะเป็นสัญญาณของความเป็นคนมีธรรมะ เมื่อกี้ก็เจอพ่ออุ้มลูกเป็นลูกสาวตัวเล็กๆเดินผ่านอาตมาเนี่ย นะก็อาตมาเห็นแล้วอบอุ่นใจคุณพ่อคนหนึ่ง อุ้มลูกสาวตัวเล็กๆอายุสักประมาณ2 ขวบ 3 ขวบมั้ง วิ่งเล่นอยู่ณสถานที่ชุมนุมเนี่ยตั้งแต่ยังเป็นเบบี้แบเบาะเลยทีเดียวแน่นอนตอนเบเบาะก็ แบเบาะเบบี้ ก็คงจะวิ่งเล่นเล่นไม่ได้แต่คุณพ่อมาทำงานอยู่กับเวทีคปท.เนี่ยอาตมาเชื่อว่าคนที่มาทำงานกับเวทีคปท.เนี่ย เป็นคนทำงานจิตอาสาเชื่อเช่นนั้น บางคนอาจจะมีค่าตอบแทนค่าน้ำมันค่าเดินทางอะไรต่ออะไรนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นจิตอาสา เป็นผู้เสียสละเป็นผู้ทำงานเพื่อส่วนรวม เนี่ยอาตมาอยู่ในฐานะเป็นวงในคนหนึ่งนะเพราะอาตมาเองก็ไม่ได้อยู่ในฐานะเป็นผู้ชุมนุมข้างนอกแต่อยู่ในฐานะเป็นคนที่อยู่วงใน อยู่หลังเวทีก็จะรู้รายละเอียดอะไรพอสมควรทีเดียวอาตมาชอบความเป็น พ่อที่อุ้มลูก ไม่ว่าจะเป็นตั้มพิชิต ชัยมงคลก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อเมื่อสักครู่นี้ก็ตาม นะขออนุญาตปิดเผยขอโทษปิดรายชื่อท่านไว้เพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตท่านไว้ก่อน แต่ตั้มเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะของเวทีนี้และก็เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปอาตมาก็ขอพูดต่อจาก คุณเนตรเมื่อสักครู่นี้เพราะนั้นการที่ ค่าใช้จ่ายที่เวทีคปท.ติดลบเนี่ย อันนี้ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกให้พวกเราได้รับรู้ว่าบางทีพวกเราอาจจะต้องออกกำลัง มากขึ้น กว่าออกกำลังมาชุมนุมเพียงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มาชุมนุมเนี่ย บางทีก็มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังวังชาบางทีการที่ท่านอาจจะยังไม่ขยับสักเท่าไหร่เนี่ย ท่านอาจจะไม่ได้รู้สถานะทางการเงินที่แท้จริง ของเวทีคปท.ก็ได้ วันนี้ทั้งคุณกิตก็ตามคุณเนตรก็ตาม ได้พูดอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย อาตมาเห็นถึงความลำบากใจนะของคนคปท.เวทีคปท.ที่จะพูดเรื่องนี้ออกมาแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยลำบากใจมาก ไม่สะดวกเลยที่จะพูดบอกอย่างตรงไปตรงมาแต่ถ้าไม่บอกเนี่ย ไปถึงวันที่เราไม่สามารถยืนหยัดอยู่ได้เนี่ยมันก็จะน่าเสียดายเนี่ยอาตมาเห็นด้วยนะ บนเวทีนี้เนี่ยเวลามีการขับเคลื่อนในกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่เนี่ย มักจะเป็นไม้ขีดก้านแรกโยม ในการเผาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้หมดสิ้นไปจากผืนแผ่นดินไทย อาตมาเคยตั้งข้อสังเกตแล้วว่าการที่เวทีคปท.ตั้งประเด็นเรื่อง การที่นายกคนก่อนเนี่ยเศรษฐาทวีสินเนี่ยแต่งตั้งรัฐมนตรีที่ เป็นทนายถุงขนมเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีโยมจำได้ไหม แล้วก็ปรากฏว่าเป็นคนแรกๆเวทีของเราเป็นเวทีแรกที่จุดไม้ขีดความคิดมาว่าอันนี้ถือว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีจริยธรรมหรือผิดจริยธรรม เรียกว่าเป็นคนที่แต่งตั้งคนที่ไม่ควรแต่งตั้งขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี คนพูดคนแรกก็คือตั้มพิชิตชัยมงคลอาตมาฟังกับหูเลย ปรากฏว่าจนกระทั่งมีคำพูดว่า พิชิต กำลังจะพิชิตคนชื่อพิชิตอ่ะ เนาะอันนี้ที่พูดติดปากกันนะ พิชิต ชัยมงคลนะจะมาพิชิตคนชื่อพิชิตชื่นบาน ฟังดูตอนแรกก็เหมือนติดตลกอ่ะแต่ด้วยการจุดไม้ขีดทางความคิดของ ทีมงานคปท.เริ่มจากพิชิตชัยมงคล เป็นคนเป็นสารตั้งต้นจนกระทั่งในที่สุดเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ มีคำวินิจฉัยออกมาให้เป็นที่ปรากฏ แม้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะก้ำกึ่ง คือไม่ถึงขนาดก้ำกึ่งหรอกก็คือเสียงข้างมากเนี่ย5เสียง เสียงข้างน้อยเนี่ย4เสียง โยมจำคะแนนได้ไหม นะโยมหลายคนอาจจะจำไม่ได้แล้ว แต่เสียงข้างมากเนี่ยเท่าที่ทราบ5เสียง เสียงข้างน้อยเนี่ย4เสียง ก็คือวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสินเนี่ยพ้นไปจากการเป็นนายกรัฐมนตรี แน่นอน ก่อนหน้านั้นคุณพิชิตชัยขอโทษไม่ใช่พิชิตชัยมงคลพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีถุงขนมนะทนายถุงขนมเนี่ยก็ลาออกไปก่อนแล้วเพื่อตั้งใจจะตัดตอนนะ ตัดตอนไม่ให้มีผลกระทบถึงพรรคการเมืองต้นสังกัดของตนเนี่ยแต่ช้าไปต่อยเข้าใจไหม ในที่สุดก็เรื่องก็ไป โดนถึงนายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาทวีสิน แม้คะแนนจะออกมาระหว่าง5-4 แต่ก็ถือว่าพ้นไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในที่สุด ตอนนี้ก็มานายกที่รับไม้ต่อมาจากเศรษฐาทวีสินเนี่ย กำลัง ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญอยู่ และเราเองก็เลือกที่จะไม่ไปพูดล่วงหน้า เพราะว่าคดีอยู่ที่ชั้นศาลเนี่ย เราก็จะไม่ชี้นำไม่ก้าวก่าย ไม่แสดงความเห็นใดๆเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นศาลที่เราฝากความหวังเนี่ย ฝากความหวังแล้วก็เป็นจะบอกเป็นกำลังใจก็ไม่เชิงหรอกก็เชื่อว่าแต่ละท่านแต่ละท่านท่านก็มีกำลังใจดีของท่านอยู่แล้ว <laughs> เพียงแต่ว่าก็ทำหน้าที่กันไป ตามเหมาะตามควร สรุปก็คือว่าเวทีเล็กๆแห่งนี้นี่แหละ เป็นเวทีที่อาตมาเชื่อมั่นว่าเนี่ยไปนึกถึงมอตโต้ พระโพธิสัตว์สยังอภิญญาเนาะ ท่านกล่าวไว้ว่าเน้นเนื้อให้เหนือกว่ามาก เน้นลากแม้ยากกว่าแล่น เน้นจริงให้ยิ่งกว่าแค่นเน้นแก่นให้แน่นกว่ากว้าง อันนี้เป็น คำของอนิยตโพธิสัตว์สยังอภิญญากรุณาฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะพวกเราเนาะ เน้นเนื้อให้เหนือกว่ามาก เน้นลากเนี่ยตอนนี้เวทีของเรากำลังลากไม่ค่อยแล่นหรอกเพราะว่าได้ยินว่าติดลบทางการเงินอยู่เนาะแทบจะไม่มีเงินเติมน้ำมันปั่นไฟเลยนะ เน้นลากแม้ยากกว่าแล่น เน้นจริงให้ยิ่งกว่าแค่น และเน้นแก่นให้แน่นกว่ากว้าง เพราะนั้นจึงจะพบเลยทีเดียวว่าที่นี่เนี่ย มาเปิดเผยความจริงให้เป็นที่ปรากฏบนเวที แต่ละคนแต่ละคนก็เป็นคนเสียสละมาเนี่ย มีมาในลักษณะของจิตอาสาอาตมาในจิตอาสาเต็มๆเลยทีเดียวอะ จิตอาสาเต็มๆเนี่ยมาฟรีคือหมายความว่าไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆจริงๆไปเทศที่ไหนก็เทศฟรีอะเป็นกำลังใจไฟชีวิต เป็นความเอื้อเฟื้อแก่ผู้ฟังนะเพื่อให้เกิดพลังแห่งธรรมะด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะนั้นเมื่อเราเลือกที่จะมีชีวิตแบบนี้ชีวิตแบบจนๆเนี่ย โยมทราบไหมการมีชีวิตแบบจนๆเนี่ยมันเป็นความปลอดภัยนะ ชีวิตแบบรวยเนี่ยเสี่ยงอันตราย อันตรายอ้าวสังเกตดูที่สึกไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพระรวยทั้งนั้นเลยจริงไหมโยม แล้วสีกาก็เลือกที่จะไปหมายปองกับพระรวยๆอ่ะเข้าใจไหม วัดหลวงด้วยสิเห็นไหมวัดหลวง ที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยวัดท่าหลวงเนี่ยเห็นไหม เป็นวัดที่ เป็นวัดหมายเลขหนึ่งของจังหวัดพิจิตรเลยนะจะบอกให้นะ วัดท่าหลวง นั่นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรเนี่ยไหม เงินเข้าขนาดไหนอย่างไรมืดฟ้ามัวดิน สุดท้ายก็เลยต้องเป็นที่หมายปอง แล้วก็วัดใดๆก็แล้วแต่ถ้ารวยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยมีเงินเข้าเยอะๆเนี่ย โอกาสที่จะเสียพระเนี่ยมีอยู่สูง เพราะว่ามีปรากฏในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่าอันนี้เป็นคำตรัสพระพุทธเจ้านะ เงินทองควรแก่ผู้ใด แม้กามคุณห้าก็ควรแก่ผู้นั้น กามคุณห้าควรแก่ผู้ใดแม้เงินทองก็ควรแก่ผู้นั้น โยม เพราะนั้นเวลาโยมมีเงินน้อยเนี่ยจะทำให้โยมมีสติปัญญามาก จะทำให้โยมมีสติปัญญามาก แต่ถ้าโยมมีเงินมากเนี่ยโยมจะมีสติปัญญาน้อยเพราะอะไร เพราะถ้ามีเงินมากเนี่ยโยมจะใช้เงินก่อนใช้ปัญญา แต่ถ้าโยมมีเงินน้อยเนี่ยโยมจะใช้ปัญญาก่อนใช้เงิน อย่างอาตมาเนี่ยมีเงินน้อยที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนมีเงินน้อย เดินทางจากสันติอโศกมาที่นี่เนี่ยอาตมาเลือกใช้ปัญญาก่อนใช้เงิน ไปรอที่ป้ายรถเมล์ขึ้น156มาลงเดอะมอลล์บางกะปิ เดินจาก ท่ารถเมล์เดอะมอลล์บางกะปิไปลงเรือ156ก็ฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์ เป็นพระนั่งฟรีไปลงเรือที่ท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิก็ฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์ จากผ่านฟ้าท่าเรือเนี่ยมาที่นี่เรียกแท็กซี่มา40 บาทจริงๆ37 บาทนะ แต่ให้อาตมาให้ทีมงานเลขาเนี่ยโอนเงินให้กับแท็กซี่เพียงแค่40 บาท คือใช้คำว่าเพียงแค่ยังไงคือมิเตอร์ขึ้น37 บาทจากท่าเรือผ่านฟ้าเนี่ยอาตมาก็ส่งไลน์ไปยังทีมงานที่จ่ายเงิน ว่าให้โอนมาทาง คนขับแท็กซี่เนี่ย40 บาท ก็ จากโน่นมานี่ใช้เงินเพียงแค่40 บาทคิดดูก็แล้วกัน เดี๋ยวจากนี่ไปผ่านฟ้าแล้วก็นั่งเรือกลับไป ก็ เราใช้สติใช้ปัญญาก่อนใช้เงิน ถ้านั่งแท็กซี่จากสันติอโศกมาที่นี่เนี่ยถ้าช่วงรถติดก็ประมาณสัก300โยม ถ้าช่วงรถติดนะถ้ารถไม่ติดก็จะถูกกว่านั้น ก็แทนที่เราจะเสีย300บาท ก็เสียเพียงแค่40บาท ทีมงานของเราก็โอนเงินให้แท็กซี่เป็นที่เรียบร้อย เราเดินบ้างเราเคลื่อนกายย้ายจุดบ้าง เรา ลงจากรถมาต่อเรือขึ้นจากเรือมาขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวมีเวลาถ้ารถติดมากๆก็เดินไปเลยไปแล้ว จากเวทีผ่านฟ้าขอโทษเวทีชมัยไปเวทีผ่านฟ้าแป๊บเดียวสัก2 กิโล เนาะเดินได้สัก2 กิโลชีวิตของเราก็มีความสุข เบิกบานสรานสุขเขาบอกว่าอายุยืนเนี่ยแปลว่าต้องขยันยืนนะเขาจึงเรียกว่าอายุยืนไม่ได้มีคำว่าอายุนั่งนะไม่ได้มีคำว่าอายุนอนนะมีแต่คำว่าอายุยืนเนี่ย โยมเคยได้ยินไหม อาตมาก็เลยเขียนบทกวีว่าอายุยืนอายุเดินเจริญชีพไม่เร่งรีบเร็วไวแต่ไม่ล่าจะไปไหนมาไหนใช้บาทาเพื่อเยียวยาอายุให้ยืนยง จงเดินยืนเสียก่อนค่อยนอนนั่งโหมพลังแรงฤทธิ์ไม่ติดหลง เดินให้นานยืนให้หนักอย่ารักองค์นั่งนอนลงนิดหน่อยอร่อยดีอายุยืนเมื่อเดินยืนฝืนอายุใจมั่นมุงานหนักไม่ผลักหนีอยู่กลางทุ่งกลางดงกลางพงพีอารมณ์ดีหนีโศกพ้นโรคใจ อายุนั่งอายุนอนสิอ่อนล้าไร้ลีลาลอยเลื่อนไม่เคลื่อนไหวเพราะเห็นแก่สุขสบายจึงตายไวลำบากไว้ดีกว่าอายุยืน <laughs> อันเนี้ย อาตมาเองเนี่ยเป็นพระที่ขยันยืนขยันเดิน นะเคลื่อนกายย้ายจุดไม่ปล่อยให้ตนเองอยู่ที่ที่เพราะนั้นโยมอย่าไปหา รถตู้ราคาแพงติดฟิล์มดำมานะ อย่าไปถามหาอาตมาที่นั่น เพราะว่ามีแพรรี่ มหาไพรวันบอกว่าพระที่มีปัญหากับสีกาเนี่ยส่วนใหญ่นั่งรถตู้หรูๆราคาแพงแล้วก็ติดฟิล์มดำด้วย ในนั้นเนี่ยซุกสีกาอยู่นะ แพรรี่เขาเคยบวชเป็นพระแล้วก็เปรียญธรรม9ประโยคตั้งแต่เป็นสามเณร เนาะ คนคนนี้เป็นเปรียญธรรม9ประโยคตั้งแต่เป็นสามเณรถือว่าเป็นนาคหลวงนะฉลาดนะ ฉลาดเป็นนาคหลวงนะแล้วเถอะปัจจุบันสถานะเขาเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาอะอาตมาเคยแตะไปนิดนึงเขาก็ย้อนกลับมาเล่นงานอาตมาอยู่พอสมควรนะซึ่งอาตมาเองเนี่ยไม่มีปัญหานะ เวลาอาตมาพูดถึงใครพาดพิงใครอะแล้วถูกโต้กลับอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอาตมาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าเรามีสิทธิ์พูดถึงเขาเขาก็มีสิทธิ์พูดถึงเราอะทำไมล่ะ มนุษย์เราก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันได้ เมื่อเราวิพากษ์วิจารณ์เขาก็เป็นสิทธิ์ของเราอะ เมื่อเขาวิพากษ์วิจารณ์เรากลับก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะ เราจะไปปิดกั้นโอกาสนี้ทำไมอาตมาก็แฟร์ๆอยู่แล้วเพราะนั้นเวลาอาตมาพูดอะไรออกไปอาตมาก็รับผิดชอบคำพูดของอาตมานะ ถ้าใครไม่ชอบเขาโต้กลับแบบนั้นแบบนี้อาตมาก็ไม่รู้สึกว่าไม่ดีแต่ประการใดมนุษย์เราบางทีต้องเป็นปัญญาชน ปัญญาชนคืออะไรรู้ไหมคือเอาปัญญามาชนกัน อย่าเอากำลังไปชนกันไม่งั้นเป็นวัวชนเนาะ เป็นสุนัขกัดกันเนี่ยใช้กำลังอันนั้นถือว่าเป็นเดรัจฉาน แต่คนมีปัญญาเนี่ยเวลามีความเห็นอะไรแตกต่างกันเราต้องเอาปัญญามาชนกัน เราจึงเรียกว่าปัญญาชนไง เพราะนั้นอาตมาวิพากษ์วิจารณ์ใครอะแล้วคนนั้นวิพากษ์วิจารณ์อาตมากลับมาเนี่ยอาตมารู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา คติของอาตมาเนี่ยถือว่า ใครจะดุใครจะด่า ใครจะว่าใครจะผ่อน ใครจะดุใครจะด่าใครจะว่าใครจะบ่นเราจะทนเราจะอดเราไม่ทดเราไม่ท้อใครจะดุใครจะด่าว่าเราบ้าว่าเราบอเราจะห่อเราจะหดเราจะบดเราจะบังเนี่ยใครจะดังใครจะเด่นใครจะเป็นพระเอกเราจะนอนเอกเขนกเราเป็นพระเอกในหลุมฝัง ใครจะสุขใครจะสมใครจะชมใครจะชังใครจะดีใครจะดังก็มรณังแน่เอ่ย นี่เป็นสุภาษิตนะ คืออย่าไปถือสากับถ้อยคำของคน โยม อาตมาได้รับที่ดินบริจาคโดยแม่หนิง ธนพันธ์โชคธนานุกุล แล้วก็ลูกชาย2 คนลูกสาว1 คน โดยเตี่ยหยู บริจาคก่อนที่ท่านจะตายก่อนที่เตี่ยหยูจะตาย ก็คือทำ โอนบริจาควันที่22พฤศจิกายน เตี่ยหยูตายวันที่23พฤศจิกายน เนาะ แล้วงานศพ ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยอาตมาไปเทศทุกวันเลยไม่มีวันไหนที่ไม่ไปเทศ กระดูกได้มาเนี่ยบริจาคมายังท่านจันทร์เพื่อเอากระดูกปลูกต้นโพเพื่อความเจริญเติบโตหลังความตาย โยม คนที่เคยเลี้ยงหมู20,000 ตัว แล้วก็ที่ดิน10 ไร่ แล้วก็มีโรงหมูเต็มบริเวณ ที่ดินทั้งสิ่งปลูกสร้างตกประมาณหลายสิบล้านบาทลูกชาย คนโตบอกว่าประมาณ 40-50 ล้านบาท แต่มีคนประเมินว่าประมาณ80 ล้านบาทเถอะจะมากจะน้อยอาตมาไม่ได้คำนึงถึง แต่ปรากฏว่า บริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนซึ่งเป็นองค์กรเล็กๆแบบ อาตมานี่แหละเป็นพระจนๆแบบอาตมานี่แหละ บริจาคให้เมื่อวานนี้เราไปทำบุญนะฉลองอายุคน100ปี ไปทำบุญฉลองอายุคน100ปีแล้วก็ไปทำบุญฉลองอายุคนเกิดเดือนกรกฎาคม ไปทำบุญที่นั่นโยมทราบไหม ที่นี่เนี่ย เล้าหมูเก่าๆซึ่ง จริงๆก็ยังใช้การได้อยู่ แต่ปรากฏว่าบางจุดเราต้องรื้อออกเพราะนั้นก็เป็นเศษซากปูนนะ มีคนตั้งคำถามว่าท่านจันทร์ท่านจะเอาเศษซากปูนเนี่ยไปทิ้งที่ไหน อาตมาบอกทิ้งทำไมล่ะเป็นของดีทั้งนั้นเนี่ยสร้างเป็นภูเขาเลยสินะสร้างเป็นภูเขาเลย เอาไปกองท่วมเป็นภูเขาเพราะอาตมาได้แบบอย่างที่ดีมาจากพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ เนาะ เพราะท่านเนี่ยสร้างภูเขาที่ ปฐมอโศก แล้วก็สร้างภูเขาที่ราชธานีอโศก อาตมาเป็นลูกศิษย์พระโพธิสัตว์เนี่ยก็ต้องสร้างภูเขาด้วยสิ เปลี่ยนเศษอิฐเศษหินเศษดินเศษปูนเนี่ยเอามากองเป็นภูเขาเหล่ากาเลยแล้วก็ตั้งชื่อภูเขานี้ด้วยโยม ตั้งชื่อว่าไงรู้ไหมโยม สั้นมากเลย ภูเขานี้มีคำคำเดียวอะโยม แล้ว ภูเขานี้ใครไปเนี่ยจะได้ธรรมะด้วย ตอนนี้กองสูงท่วมหัวคนนะเวลาไปยืนก็เด่นสง่าบนภูเขา อาตมาตอบให้ก็ได้ เขานี้ชื่อเขาว่า ฟังงงไหมโยม เขาว่า วออาวาเอกว่า เขา ว่า หมายความว่า คนมาที่ป่าโพธารามเนี่ยต้องมาข้ามภูเขานี้ ข้ามเขาว่า ให้ได้ หลังจากนั้นคุณจะไม่มีปัญหาอะไรเลยเวลาถูกว่า เพราะคุณมีความสามารถในการข้ามเขาว่า ฟังแล้วเข้าใจไหมโยม คือปีนเขาอะ ข้ามเขาอะ จนกระทั่งเขาว่าเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ประการใดอะ เมื่อเขาว่าเราอย่าโกรธลงโทษเขา ในเมื่อเราไม่เป็นเช่นเขาว่า หากเราเป็นจริงจังดังวาจาเมื่อเขาว่าอย่าโกรธเขาเราเป็นจริง เป็นไงฟังแล้วรู้สึกดีไหมโยม ข้ามเขาว่า ใครที่รู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนที่มีใครมาด่ามาว่าเราอะเนี่ยต้องไปข้ามเขาว่าที่ป่าโพธาราม อาตมาเอาโรงหมูที่ทุบ เป็นเศษอิฐเศษดินเศษปูนนะกองเป็นภูเขาเหล่ากาเลยแล้วก็ตั้งชื่อภูเขานี้ว่าเขาว่า โยม กรุณาอย่าไปเข้าใจว่าทำไมท่านจันฉลาดนักตั้งชื่อภูเขานี้ได้น่าฟังมากตอบอาตมาไม่ได้เอาความรู้นี้มาจากความคิดของตัวเองนะ อาตมาได้มาจากคุณไม้ร่มธรรมชาติอโศกแห่งราชธานีอโศกบอกให้ก็ได้ เขา ออก ไอเดียนี้มาว่าเขากำลังปีนภูเขา อยู่ภูเขาหนึ่งแล้วท่าทางเขากำลังปีนภูเขาสูงด้วยนะแล้วเขาบอกว่าเขากำลังข้ามเขาว่าโอ้ ช่างคิดนี่พระเจ้าประคุณ อาตมาขอเอาไอเดียไปแปลงเป็นไอดูได้ไหม นั่นแหละสุดท้ายอาตมาก็ไปทำเขาว่าที่ราชบุรี เปลี่ยนจากเศษอิฐเศษดินเศษปูนที่จะทิ้งเนี่ยเป็นไม่ทิ้งเอาไปสร้างเป็นภูเขาอะ